วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราได้ย้ายเข้าห้องใหม่ อ๋อไม่เหมือนอย่างที่ฝันเลย มันฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่อะ อย่ากระโดดนะ ฉันไม่อยากลืมตาดูเลย เราต้องคิดอะไรสักอย่าง ก่อนที่จะมาที่นี่ฉันได้คิดดีไซน์ของห้องในฝันไว้แล้ว เราต้องลงมือทำด้วยกัน มันน่ารักมากเห็นไหมเธอคิดว่าไงเวนสเดย์ มันสดใสเกินไป อย่างที่สองฉันมีภาพวาดของตัวเองแล้ว เพราะอย่างนั้นฉันไม่สร้างห้องของเธอแน่นอน เธอไม่ชอบเหรอฉันต้องการสีดำนะ และฝั่งที่เป็นสีดำจะเป็นฝั่งของฉันเอง เธอไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าเข้ามาแม้แต่ขาเดียว ตอนนี้เธอทำทุกอย่างให้หมด ตอนนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลย โอ้โห อย่างนั้นก็ได้เหรอ ฉันทาสีครึ่งหนึ่งของห้องตัวเองเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นต้องกำจัดใยแมงมุมที่น่าขนลุกออกไปให้หมด เอ้ยน่ากลัวชะมัด ตอนนี้ก็ทาสีได้แล้วเป็นสีรุ้งที่ฉันชอบ มันต้องมีสีสันหลากหลายมากมายแน่นอน ส่วนห้องของฉันจะออกมาไก๋ๆ ทาสีให้ทั่ว ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย
What?
แล้วใครมากัน จะไปดูเดี๋ยวนี้เลย อ๋อ คนส่งเอาเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋ง สวัสดี สวัสดีค่ะ เวนสเดย์เธอเห็นมะเฟอร์นิเจอร์ของฉันมาส่งแล้ว เจ๋งเลย ฉันมีเตียงสองชั้น และข้างใต้จะมีโลกสีรุ้งของตัวเองด้วย โอ้ ของเล่นของฉันระวังด้วยนะคะ ว้าวพวกเขาจัดใต้เตียงไว้ให้เราด้วย เจ๋งไปเลย
Nice.
และอย่าลืมไฟสวยๆด้วยนะ หมอนนุ่มๆของฉันที่แม่ให้มา และก็ pop it หลายๆอันเลย สวยงามทุกคนทำได้ดีมาก ห้องเก๋ไก๋สุดยอด ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ฉันจะไปบ้านใต้เตียงของตัวเอง โลกของฉันสวยงามมาก เวนสเดย์มาเที่ยวบ้านฉันได้นะ ไม่มีทางซะหรอก ติงฉันต้องการความช่วยเหลือแกต้องเอากล่องที่เป็นของฉันมาให้ ใช่แล้วกล่องสีดำนะ เยี่ยมมาก มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง
Hmm.
สุดยอด ฉันต้องการกระดานเพื่อทำเตียง และอย่าลืมสว่านด้วย มาเร็วฉันจะจับเอง ส่วนแกจับตะปู เยี่ยมมาก ตอนนี้ต้องติดตั้งเตียง ทำคนเดียวได้ไหม ตรงเป๊ะ กระเป๋าเดินทางของฉันเอง อะไรอยู่ข้างในนั้นเหรอ ก็อย่างเช่น มือหรือกระดูกของแซม และนี่ก็เพื่อนฉันเอง แมงมุมตัวโปรด ซึ่งมันอยู่ใต้หลังคาของคุณย่า เป็นของตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมาก และของว่างมาเติมที่ชั้นนี้ด้วย เทียนสองสามเล่ม และฉันไม่สบายใจถ้าไม่มีแมงมุม เพราะอย่างนั้นต้องแขวนไว้ตรงนี้ สวยงามมาก และจากนั้นฉันต้องการม่าน ซ่อนจากอีนิดไง ตรงนี้มีมือของศัตรูของฉัน ตามที่พวกเธอเข้าใจเขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ติงไปเอาเครื่องพิมพ์ดีดของฉันมา ในวันศุกร์ที่สิบสามฉันต้องส่งงานตอนใหม่แล้ว เพราะงั้นต้องรีบทำงาน ปราสาทสีดำในแผ่นดินสีดำและในโลงศพสีดำ ลาลาลา ไงติง มาทำเล็บด้วยกันมะ เป็นสีฟ้านะ มันสวยมาก โอ้ใช่ เรายังไม่ได้ทำหน้าต่างเลยอะ ต้องทาเป็นด้วยสีเล็บ ฉันมีเยอะมาก มันต้องออกมาสดใส โอ้ ห้องนั้นน่ากลัวจังเลย ทำไมเธอถึงพ่องกลัวล่ะ ดูเหมือนจะสับสนนะ ส่วนห้องของเธอดูเหมือนยูนิคอร์นกำลังป่วย
Okay.
ฉันลืมสร้างที่อยู่แสนสบายให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันไปเลยอะ ฉันต้องการเตียงนุ่มๆอย่างแน่นอน แล้วก็แครอทสดๆของโปรดด้วย
Mm.
และนี่คือกระต่ายของฉัน เดซี่ ดูสิ สวัสดี นี่คือบ้านใหม่ของแกนะ เจ้าขนปุยตัวน้อยของฉันมีหมวกด้วย น่ารักจังเลย
What?
อะไร กระต่ายงั้นเหรอ เธอมีสัตว์เลี้ยง แมงป่องสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่งตายอย่างอนาถฉันไม่อยากพูดถึงมันเด็ดขาด ติงอย่ารบกวนฉัน ฉันกำลังเศร้าอยู่ แกเอาน้ำตาของฉันไปทำไม จะไปทำเวทมนต์งั้นเหรอ ทำไมแกถึงเทที่หลุมศพของแมงป่องของฉัน แกชุบชีวิตให้มันจริงๆงั้นเหรอ แมงป่องของฉันมีชีวิตอีกครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็นแมงป่องซอมบี้ ฉันดีใจจังเลย ฉันชอบเพลงนี้จังเลย มันเจ๋งสุดๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าดนตรีคลาสสิกแล้ว เวนส์เดย์เล่นเพลงโบราณได้ยังไงกันเนี่ย ทำลายอารมณ์ฉันชัดๆเลย เวนส์เดย์เธอต้องจำมาตรการสุดโต่ง มาฟังเพลงเกี่ยวกับความรักกัน ฉันรู้สึกว่าหูของฉันกำลังจะแตกเพราะเพลงห่วยๆของอินนิด
Okay.
เดี๋ยวฉันต้องแสดงให้เธอดูว่าเพลงจริงๆเป็นยังไง ปิดไฟ ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงป๊อปมารบกวนฉันแล้ว มันจะมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นมองมาที่ฉัน ไม่มีเพลงแต่ยังเต้น เวนส์เดย์เธอปิดไฟทำไม ฉันกลัวความมืดนะ เปิดไฟ โอ้เย่ จริง แกไปปิดไฟเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าให้อินิดเปิดไฟได้อีกนะ ติง อย่าแม้แต่จะแตะนะ ฉันทำเล็บให้เธอแล้วก็นวดมือให้แกด้วยนะ อย่าปิดไฟ เวนส์เดย์ฉันรับมือสองคนไม่ไหวอะ ติงฉันขอโทษ แต่ต้องกำจัดแก เอาไม่นะ ติงกระเด็นไปที่น้องกระต่ายของฉัน เล่นเบาๆแล้วกัน เกมนี้สนุกจังเลย โอ้ยท้องกำลังส่งเสียง แต่ว่าได้เวลากินแล้ว ต้องกินอะไรสักอย่าง แต่อะไรล่ะ ฉันจะสั่งตู้เย็นที่เต็มไปด้วยของอร่อยมา โอ้ คนส่งของมาส่งแล้ว ฉันกำลังไป สวัสดีค่ะ ตามฉันมาเลย วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณ ลาก่อนคุณคนส่งของ ในที่สุดก็ได้กินแล้ว แล้วมีอะไรบ้าง โอ้ว้าวหมากฝรั่งสุดโปรดของฉัน เจ๋งมาก มาลองกัน อร่อย น้ำอัดลม นี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันยุ่งมากจนลืมเรื่องอาหารไปเลย เราต้องหาอะไรกิน มีอะไรอยู่ในลังของฉันบ้างนะ แต่ว่ามันมีฝุ่นเยอะมาก โอ้ว้าว ในนี้มีเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันอยู่ วิเศษมาก ติงไปเอาเครื่องดื่มมาให้ฉันหน่อย เยี่ยม หวังว่านี่จะเป็นเลือดนะ โอ้ ใช่จริงๆ อินิดไม่ต้องกลัวมันแค่น้ำเชอรี่ ที่นี่ยังสดใสไม่พอ ฉันอยากจัดปาร์ตี้ ในกล่องมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลย ดิสโก้บอลสำหรับปาร์ตี้สุดเก๋ สวยงาม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกดปุ่ม โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย ฉันต้องโทรหาเพื่อนสาว สาวๆมาหาฉันเร็ว ฉันกำลังจัดปาร์ตี้แบบจัดเต็ม รักนะรออยู่ โอ้เพื่อนๆมาแล้ว เร็วมาก สวัสดีโซฟีเรเชล ไปที่ห้องใหม่ของฉันกันพวกเธอยังไม่เห็นเลย ฉันขอเปิดเพลงนะ เยี่ยม มาเต้นกัน งั้นถ่ายเซลฟี่ไปที่เรือกันเลย พวกเราสวยมาก อินิดเธอมีห้องสุดยอดมากเลย ขอบคุณ เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อินิดใครคือเพื่อนบ้านเธอ นั่นมันเวนส์เดย์ เกิดอะไรขึ้นนะ แอบไปดูกันดีกว่า ค่อยๆนะ เรเชลระวังด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรได้บ้าง สวัสดีทุกคน แม่จ๋า เคซี่เธอเป็นคนตลกนะ ทำให้คนอื่นกลัวแบบนั้นตลอดเลย บินไปแล้วแต่ช่างเถอะ ยังดีที่เจสสิก้ายังอยู่กับฉัน อย่ากินฉันเลยผีร้ายเธอบินไปหรือยัง แม่จ๋าเวนส์เดย์อย่านะ อินิดนี่คือเพื่อนของฉันเจสสิก้าและแมงมุมด้วย แซมรู้จักกันไว้นะ ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ มานั่งด้วยกันสิ มีที่ว่างด้วยนะ เอาแมงมุมของเธอมาให้ฉัน ฉันมีหมวกให้มันด้วย ตอนนี้น่ารักขึ้นเยอะ แล้วเจสสิก้าฉันมีเสื้อผ้าสวยๆให้ มันเข้าแน่นอนผมทรงนี้ ชุดสีชมพูด้วย เครื่องประดับเยอะๆ และก็ โอ้เธอสวยมาก คงดีที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วเวนส์เดย์ฉันมีกิ๊บติดผมน่ารักน่ารักให้ เอานะ ก็ได้เอามาสิ อย่าทำตาแบบนั้นอีกนะ ไม่อย่างนั้นความน่ารักทำให้ฉันป่วยได้ อินิดเธออุ่นจังเลย ฉันชอบมันนิดหน่อย แม่จ๋าซื้อช็อกโกแลตให้ผมหน่อยสิ แล้วใครส่งเสียงดังกันนะนี่มันเพิ่งบ่ายสองเอง เดี๋ยวก่อนนะในที่สุดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมมาถึงแล้วนั่นหมายความว่าช่วงเวลาแห่งการแกล้งน้องสาวในวันฮาโลวีนที่น่าขนลุกได้เริ่มขึ้นแล้ว และสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือผีที่ทำมาจากลูกโป่งกับผ้าสีขาว และอย่าลืมใบหน้าน่ากลัวน่ากลัวด้วยนะ บู เป็นไงล่ะ น่ากลัวปะ งั้นก็ไปกันต่อเลยต้องย่องไปเงียบๆ บูนี่น้องสาวของฉันกำลังหลับฝันดีอยู่เลยงั้นเราไปแขวนผีไว้เหนือหัวของเธอกัน มันเป็นสิ่งแรกเธอจะได้เห็นเมื่อลืมตาขึ้นมา จากนั้นเธอต้องตกตะลึงกับมือของตัวเอง เพราะมันคือถุงมือมือยักษ์ที่น่าขนลุก เธอ จากนั้นเธอจะลุกไปหาฉัน แต่เธอจะไปไหนได้ไม่ไกลเพราะมีลูกกวาดกลมๆอยู่ใต้เท้าของเธอ ต่อไปเป็นส่วนที่เจ๋งที่สุดสลามสีเขียวในจาน เธอจะล้มลงและเอาหน้าลงไปด้วยนี่มันต้องตลกมากแน่ๆ และนี่คือขั้นตอนสุดท้าย กระดาษกำแพงอิฐ ตอนนี้ไปแอบดูกันและคอยหัวเราะด้วย อ๋อช่างเป็นเช้าที่สงบสุขจังแม่จ๋านี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกันเนี่ย หรือว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วอ๋อมันก็แค่ถุงมือ อ๋อ มันต้องเป็นเบนแน่ๆฉันจะล้ม เออหวังว่าจะไม่ใช่น้ำมูกนะพอกันทีเบสตอนนี้พี่ต้องโดนฉันจัดการ อะไรกันเนี่ย มันเคยมีประตูนี่นะ อ๋อมันก็แค่วอลเปเปอร์ อรุณสวัสดิ์น้องสาวสุขสันต์วันฮาโลวีนนะฮะทำไมเธอตื่นมาไม่อารมณ์ดีอะ เป็นรายการที่เจ๋งจังเลยและสายตาไม่ได้ด้วยเราต้องหาอะไรกินเป็นอาหารเช้า โอ้นม และเราก็ต้องการซีเรียลเป็นอาหารเช้าด้วย เยี่ยมมากตอนนี้น้องสาวเจนกำลังอินกับรายการมากจนฉันอดไม่ได้ที่จะแกล้งเธอ เทซีเรียลหวานๆลงในชามของฉันให้หมดแต่สำหรับน้องสาวของฉันมีสิ่งน่าสนใจมากกว่านั้น หนอนที่น่าขยะแขยง ตอนนี้เราเทหนอนลงไปในกล่องซีเรียลที่ว่างเปล่า แล้วก็เอาไปให้เจนลอง หวังว่าเธอจะชอบอาหารเช้าแบบนี้นะ เพียงเท่านี้ก็เอาไปเสิร์ฟได้เอ้น้องสาวฉันเตรียมอาหารไว้ให้เธอด้วยนะอาหารเช้านะแล้วข้าวนี่ถ้วยนมแล้วก็ซีเรียลไม่ลืมช้อนด้วยนะกินให้อร่อยอะ โอ้น่ารักจังเลยพี่ชายขอบคุณนะฉันกำลังเพลินกับรายการนี้ ฉันดูมาตั้งแต่เช้าแล้วยังหยุดไม่ได้เลย และยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยพี่รู้ว่าฉันชอบซีเรียลกับนม อ๋อดูเหมือนว่าฉันจะหิวมากๆกลิ่นหอมดีจังเลย เออน่าขยะแขยงอะ เบนเฮ้อเธอกินหนอนเป็นอาหารเช้าฉันต้องเรียกเธอว่าคนรักหนอน ฉันนึกถึงไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาได้ว่าจะแกล้งพี่ยังไงดีมาทำโต๊ะปลอมกันเราใช้ผ้าปูสีดำมีรูสำหรับหน้าด้วยนะ จากนั้นก็วางป๊อปคอร์นไว้ด้านบน และแต่งหน้าผีน่ากลัวน่ากลัว ตอนนี้เราก็ไปหลอกได้ โอ้ว้าวป๊อปคอร์นเต็มถังเลยอะเจ๋งเลย ทีนี้มากินขนมพร้อมดูวิดีโอเจ๋งๆไปดีกว่า เฮ้อตลกจังเลย ทั้งหมดนี้มันดูน่าสงสัย แต่ป๊อปคอร์นก็ดูน่าอร่อยอยู่ดี โอ้ย ฉันนำปีศาจกัดนิ้ว ฉันเป็นปีศาจป๊อปคอร์น เธอไม่สามารถกินป๊อปคอร์นของฉันได้ อย่ากินฉันนะ ฉันได้ไอเดียเจ๋งๆมาแกล้งน้องสาวได้อีกแล้ว ฉันเพิ่งได้มือปลอมมา และเจกำลังตกแต่งห้องสำหรับฮาโลวีนด้วย มันต้องตลกแน่นอนที่ฉันบังเอิญเจาะมือตัวเอง เฮ้อ เราแค่ต้องใส่มือปลอม แบบนี้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ไปช่วยน้องสาวของฉันได้ เจน เธอทำอะไรอยู่อะให้ฉันช่วยนะ ฉันเอาเครื่องมือมาด้วยอะ ตอนนี้ฉันเจาะรูที่ผนัง จากนั้นก็ตอกตะปู โอ้ยฉันรู้สึกคันจมูกอะ โอ้ไม่นะ มือฉัน ฉันเจาะมือตัวเอง แม่จ๋า นี่มันมือของเบน มันคือมือปลอม พี่แกล้งเก่งกันไปแล้วนะ แต่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันจะแกล้งเขาด้วยสมองเทียม ตอนนี้ฉันต้องการผ้าพันแผลเปื้อนเลือด เพราะงั้นใส่เลือดเทียมลงไปแล้วก็จุ่มผ้าพันแผล แล้วเราก็ซ่อนทุกอย่างไว้ใต้วิก ตอนนี้ก็ไปหลอกได้แล้ว ทำไมเวนส์เดย์ถึงหยิบมีดออกมาแม่จ๋าดูหนังสยองขวัญตอนกลางคืนไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย แล้วจะเกิดอะไรต่อไป โอ้เจนมาดูหนังกับฉันเหรอ มันฝรั่งทอดสุดโปรด อะไร ไม่อยากแบ่งฉันเหรอ งั้นฉันจะดึงผมเธอยัยเด็กตะกะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจนสมองของเธอมันเปิดออกมา แม่จ๋าฉันจะไปเรียกแม่ แล้วเข้าวิ่งเลยพี่ชาย และฉันก็ได้ไอเดียใหม่ที่จะแกล้งเบนพี่ชายของฉัน ตอนนี้ฉันจะแกะสลักหน้าตาน่ากลัวจากฟักทอง มันต้องทำให้เขากลัวแน่นอน นี่จะเป็นตา จากนั้น ก็ปาก เยี่ยมมาก ใส่เทียนเข้าไปข้างในก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ สัตว์ประหลาดฟักทองของเราต้องไปอยู่ใต้เตียงของเบน ยิ่งอยู่ในความมืดใบหน้านั้นยิ่งดูน่ากลัวขึ้น แต่ว่านี่ยังไม่หมดนะ เราต้องทิ้งรอยเท้าเปื้อนเลือดไว้ด้วย เหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงของเขา และตอนนี้ เราต้องหนีแล้ว ก่อนที่เบนจะมา เพลงโปรดของฉันกำลังเล่นพอดีเลย ใช่แล้ว นี่คือท่อนที่ฉันชอบมากที่สุดยู เฮ้ย นี่รอยอะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงเดินไปใต้เตียงของฉันน่ะ ฉันกลัว ใครอยู่ใต้เตียงกัน แม่จ๋าพระเจ้ามีสัตว์ประหลาดใต้เตียง ยังนอนอยู่อีกเหรอเนี่ยอะไรกันแปดโมงเช้าแล้วนะ แต่เธอยังนอนอยู่ แม่จะปลุกเดี๋ยวนี้เจนตื่น แม่ตะโกนทำไมเนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลย ถ้าไม่อยากลุกขึ้นมาเอง แม่จะบังคับให้ขึ้นมา ตอนนี้แหละแม่มีไอเดียแล้ว ลูกรักไม่อยากตื่นใช่ไหม งั้นก็แม่เอาน้ำมาให้ลูกล้างนะ น้ำเย็นๆไม่เคยทำร้ายใคร แม่แม่ทำอะไรเนี่ย ก็ปลุกลูกสาวตัวเองในวันเกิดของเธอไงล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก แน่นอนแม่มีของขวัญมาให้ด้วย เปิดเลยแม่เห็นความสุขของลูก แล้วแม่ให้อะไรหนู หนังสือเหรอเรียนรู้วิธีที่จะยิ้มโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่ อ๋อหนูชอบอันนี้มากกว่าเยอะเลยคัพเค้กตอนนี้จะขอพรแล้วก็เป่าเทียน เยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะคุณแม่ แม่อบเองจะลูกรัก คุณหนูฟีบี้ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้ข้างนอกเป็นวันที่วิเศษมาก โอ้ เธอนอนหลับสนิทจังเลย หนูฟีบี้ตื่นได้แล้ว มาดูโลกที่สดใสกัน สวัสดีตอนเช้าคิม โอ้ เธอเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย เช้าที่สดใสสมบูรณ์แบบแผ่นมาร์คทองคำที่ฉันชอบแปะไว้ใต้ตาไม่ให้ตาดำ โอ้ เธอจำได้เหรอ แน่นอนฉันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณหนูฟีบี้ เค้กวันเกิดมาแล้ว โอ้เย่ลองเค้กได้แล้วค่ะ ฉันอบทั้งคืนเลย เอ้ยไม่อร่อยเลยอ่ะ มีอย่างอื่นไหมอ่ะ ของขวัญของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ถุงทองใบนี้เหมาะกับฉันจริงๆ งั้นมันคืออะไร
Thank you very much.
รองเท้าหรือว่ากระเป๋าใบใหม่กัน
Oh.
โอ้ เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไร ไอโฟนเครื่องใหม่ เจ๋งมาแกะกัน แล้วก็ลองเช็ค ฉันอยากถ่ายรูปเล่นๆแล้วก็โพสทุกโซเชียลเลย โอ้ยิ้ม แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ของขวัญด้วย โอ้ยฉันเหนื่อยแล้ว แล้วก็เบื่อด้วยคิมออกไปได้ ลูกสาว ลูกอยู่ที่ไหน นานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ย แม่ต้องไปทำงาน ต้องไปโรงเรียนแน่นะลูก มาแล้วนางพายน้ำ เห็นด้วยเลยคุณแม่ สมควรโดนดุแล้วน้องสาว เอ๊ะจะไปไหนแล้วต้องรออีกแล้ว เอาล่ะต้องเลือกว่าวันนี้ใส่ชุดไหนไปโรงเรียนดี เออไม่รู้จะเลือกชุดไหนดีนะ อ๋อมีตั้งชุดหนึ่ง แต่มันสวยเลิศงั้นก็มาแต่งตัวกัน เยี่ยมมากวันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอน อ๋อกางเกงยีนเปื้อนนะ ฉันไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนต้องหัวเราะฉันแน่เลย
Oh my.
แต่ว่าฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะแชร์ life hack ที่ฉันเจอใน TikTok ให้กับพวกเธอ ฉันต้องการนิตยสารสุดเท่ แล้วก็กาว และพู่กันด้วยนะ จากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการ ทากาวให้ทั่ว แล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นฉีดน้ำเล็กน้อย เยี่ยมมาก คอยดูนะจะแต่งมายากลให้พวกเธอดู กางเกงยีนเก่าสกปรกกลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นสุดเท่ เย้ เอาล่ะ วันนี้องค์หญิงใส่ชุดอะไรดีนะ โอ้น่าเสียดายที่กระจกมันพูดกับฉันไม่ได้ ไม่งั้นมันคงบอกฉันแล้วว่าจะเลือกชุดไหนดี ฉันมีรองเท้าแล้วก็ชุดน้อยเกินไปอะต้องบินไปมิลานแล้ว เพื่ออัปเดตตู้เสื้อผ้าของฉัน ทุกอย่างมันล้าสมัยไปหมดเลย ฉันไม่ต้องการพวกนี้ คิม มาช่วยฉันที ค่ะคุณหนูฟีบี้เกิดอะไรขึ้น โอ้ รหัสสีแดง หมายความว่ามีอะไรจะใส่เข้าใจแล้วค่ะ จะแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้ เราต้องบินไปฝรั่งเศสเพื่ออัปเดตชุดอินเทรนด์ที่สุดในวันนี้ให้คุณหนูฟีบี้ ฉันมาแล้วค่ะ นี่สำหรับคุณหนู โอ้ ขอบคุณนะคิม นี่แหละที่ฉันต้องการ แต่ครั้งหน้าเร็วกว่านี้ได้ไหมออกไปได้ ตอนนี้มาลองชุดกัน
Oh my.
เยี่ยมมาก กระเป๋าถือก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ฉันดูสมบูรณ์แบบอีกครั้ง ไปโรงเรียนได้ อีกครั้งโรงเรียนที่เรารัก วันนี้มาไม่สายด้วย
Hello.
สวัสดีทุกคน ฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ายัยเนิร์ดพูดกับเรานะ ใครกันขับรถสีชมพูสวยมา เด็กใหม่งั้นเหรอ สวัสดีสวัสดีมาถึงโรงเรียนแล้วต้องปูพรมสีชมพูให้คุณหนูฟีบี้จนถึงทางเข้าโรงเรียน เพื่อรองเท้าสุดแพงของเธอจะไม่ได้สกปรกไงเยี่ยมมากออกมาได้ครับ ในที่สุดไงสวัสดีทุกคน ฉันชื่อฟีบี้ เป็นเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของพวกเธอ หวังว่าอย่างน้อยจะมีคนรวยๆเหมือนกับฉันนะ เอาวะเธอดูร่อนมากเลย รอบๆโรงเรียนสะอาดดี คุณหนูฟีบี้เข้ามาได้ ไปเรียนกันเถอะ อยากรู้จักคุณหนูฟีบี้จังเลย โอ้ได้เวลาที่เราต้องเข้าเรียนเหมือนกัน เข้ามาได้เลยจ้ะเพื่อน ช่วยใส่รหัสของตู้ล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยสิ มันซับซ้อนเกินไปที่จะจำได้ เยี่ยมมากเลย ในนี้มีแต่ของสวยๆ แล้ววันนี้ฉันต้องการ มันอยู่ไหนนะโอ้อยู่นี่เอง ใช่แล้วกระเป๋านักเรียนใบเล็กๆของฉัน เอาไว้ใส่สมุดลงไปนะ เยี่ยมมาก สุดยอด หนักจังเลย มองไม่เห็นข้างหน้าเลย เออ ฉันชนกำแพงเหรอ โอ้ยนั่นไม่ใช่กำแพง แล้วนี่คือใครอะสวัสดีเขาธรรมดา เจ๋งจังเลยฟีบี้ทักฉันด้วย ต้องรีบเก็บหนังสือแล้วก็เอาเข้าล็อกเกอร์ ดีจังเลยที่มีคนคอยถือหนังสือให้เธอเสมอ โอ้ส่วนฉันมีหนังสือตั้งหลายเล่มเต็มตู้ไปหมด นี่มันคุกกี้เก่าๆที่แม่ฉันทำให้เมื่อปีที่แล้ว ค่อยๆกินทีละน้อย อร่อยจังเลย แล้วก็ของฉันมันดูน่าเบื่อมาก ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่อะไรดีล่ะ อ๋อ จริงด้วย ฉันมีวอลเปเปอร์อยู่ชิ้นหนึ่งหลังจากการซ่อมแซมนะ แล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกตั้งสองสามชิ้น ตอนนี้ติดทุกอย่างที่ประตูเพื่อให้มันดูเก๋ขึ้น มันออกมาน่ารักมากเลยอะฉันชอบจังเลย ทุกสิ่งที่ฉันรักถูกรวบรวมมาที่นี่แล้ว น่ารัก โอ้ ได้เวลาเข้าเรียนครูต้องโทรหาแม่ฉันอีกแน่เลยรีบวิ่งกันเถอะ นักเรียนตั้งใจดูข้อสอบคณิตบนกระดานให้ดีๆมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะ นี่แหละกระดาษของพวกเธอ
Thank you.
เดี๋ยวฉันจะแก้ทุกข้อเลยดีนะฉันเตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว แค่ต้องเขียนเลขที่ก่อน โอ้ดินสอหักอะห่วยจังแต่ฉันไม่มีอันอื่นแล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะ ไม่มีเลยอย่างนั้นก็มีลูกกวาด
Bingo!
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันสามารถใส่ลูกกวาดในกล่องสีที่หมดแล้วจากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยแล้วมันจะเป็นสีสวยๆ ตอนนี้ก็มาแก้โจทย์คณิตศาสตร์กันเลย เจ๋ง ฉันเคยทำมาหมดแล้วเพราะมันง่ายมาก สมบูรณ์แบบแม่ต้องดีใจที่ฉันได้เอกตัว แต่สำหรับฉันมันไม่สดใสเหมือนสายรุ้งเลยฉันไม่ชอบแก้โจทย์และทำไมฉันต้องการมันด้วยฉันคิดว่าง่ายกว่าให้คนเก่งๆทำให้นะ ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมไม่เหรอ แล้วถ้าเงินล่ะ เงินเหรอก็ไม่อะ ก็ได้แล้วถ้าฉันให้เงินเพิ่มล่ะ
Oh my God.
แบบนี้ฉันสามารถซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์ได้เป็นสิบเล่มเลยฉันตกลง พวกเธอทำไปถึงไหนแล้ว เวลาหมดแล้วนะ ฉันมีเวลาอ่านหนังสือนิดหน่อย อยากรู้จังเลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันนะ โอ้ครูตรวจสอบเสร็จแล้ว โอ้เย่ฉันเก่งที่สุดเอบวกบวก และของฉันคืออะไร อะไรกันฉันตอบผิดหมดเลยเหรอได้ F ติดลบด้วย เฮ้ยยายเนิร์ดเธอควรทำให้ถูกสิ ฮ่าเธอโดนฉันหลอก เย่พักเบรกแล้วในที่สุดได้กินของว่างสักที คิมเอาหนังสือเรียนออกไปจากโต๊ะของฉันที ใช่ขอบคุณตอนนี้ก็จัดโต๊ะให้เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านนะ เยี่ยมมาก เอ้ยปลางั้นเหรอน่าก็จะแหยงอะ เปลี่ยนจานให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ เอาของแรกออกไปหวังว่าฉันจะไม่อดตายนะ และครั้งนี้คืออะไร อ๋อฉันชอบพิซซ่า และเธอล่ะคนธรรมดา ส่วนฉันมีมื้อเที่ยงที่แม่ทำมาให้แม่เขียนโน้ตน่ารักน่ารักให้ฉันเสมอเพื่อให้ฉันรู้ว่าแม่รักฉันแค่ไหน อืมน่ากินจังเลยแซนด์วิชรูปแมวของโปรดของฉัน แซนด์วิชรูปแมวแล้วก็โน้ตน่ารักน่ารักพ่อแม่ของฉันทำงานตลอดเวลาเลย เจนฉันนั่งอะไรสุดยอดได้แล้วล่ะมาเปลี่ยนมื้อเที่ยงกันไหม แน่นอน โอ้โหนี่มันอร่อยมากๆเลยพิซซ่าเนี้ย ห้องนี้ยังขาดปาร์ตี้ไปเจนอย่ายืนเฉยมาปาร์ตี้กับพวกเราสิ
Well, thank you very much.
ฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้ที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อน เฮ้ยชุดใหม่ของฉันพังหมดแล้ว ใครชน พวกเธอหัวเราะอะไรกัน ฉันเพิ่งทำน้ำหกนะ แม่จ๋าหน้าบานที่สุดเลยฉันต้องไปแล้วพอกันที ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนฉันแน่นอนแม้แต่เพื่อเงินฉันอายมากๆฟีบี้เธอโอเคไหมอะโอ้ฉันเข้าใจแล้วเธอเศร้ามากๆฟีบี้ฉันให้เธอยืมสเวตเตอร์ดีไหมอะ คุณยายของฉันทำให้เองเลยนะเอาไปสิ ตอนนี้ไม่ใช่แค่สเวตเตอร์ของคุณยายแต่เป็นชุดเดทที่ไม่ซ้ำใคร มาสนุกกันต่อเถอะ
Oh my God!
ฉันกลับมาแล้วมีชุดใหม่ด้วยแล้วก็พร้อมร้องกันแล้ว เธอชอบชุดใหม่ของฉันไหมล่ะ มันสวยเก๋มากๆค่ะคุณนะเจน มาเต้นกันเลย